Polarization horizontal.
And have these same principles basically function.
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
แผ่นดินนี้ มีเรื่องราวเล่าขาน เป็นแผ่นดินแห่งตำนาน ให้ลูกหลานจดจำ
กับรายการมรดกแผ่นดินนะครับทางช่อง 8 TC TV พูดได้ที่จะพาท่านผู้ชมไปเรียนรู้เรื่องราวต่างๆทั้ง 77 จังหวัดทั่วฟ้าเมืองไทยรวมทั้งตำนานความเป็นมาเรื่องเล่าที่น่าสนใจแบบเจาะลึกกันเลยทีเดียวนะครับวันนี้นะครับเราอยู่กันในเรื่องราวขององค์สมวีระมหากษัตริย์ของไทยอีกพระองค์หนึ่งนะครับซึ่งถือว่าเป็น กษัตริย์ที่เป็นมหาราชแล้วก็เป็นผู้ที่กอบกู้เอกราชให้ชาติไทยอีกพระองค์หนึ่งนั่นก็คือเรื่องราวของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนั่นเองนะครับเรื่องราวของพระองค์ท่านนั้นเราชมตอนต่อเนื่องไปแล้วนะครับถึง2ตอนด้วยกันเราไปชมตอนต่อเนื่องดีกว่านะครับตอนที่3ของเรื่องราวของประวัติความเป็นมาขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชไปชมได้เลยครับ
วันนี้จะไปเที่ยวไหนกันเหรอครับ โอเคครับ ตลาดนัดจตุจักรใช่ไหมครับเชิญครับ ส่วนคุณพี่จะไปสยามทางด้านนี้เลยครับ วัดอรุณทางด้านนี้ครับ ส่วนคุณพี่จะรู้รถไฟฟ้า BTS ไอบิสทุกที่ตั้งอยู่ใกล้ใจกลางเมือง ไม่ทำให้คุณผิดหวัง
โรงแรมไอบิสที่ไหนๆก็มาตรฐานเดียวกันทั่ว
สงสัยใช่ไหมล่ะคะทำไมผิวหน้าจอยถึงได้สวยใสเรียบเนียนตลอดทั้งวัน เข้ามาใกล้ๆสิคะจอยมีเคล็ดลับจะบอก ทุกอย่างอยู่ในหลอดนี้ค่ะ เพียงขั้นตอนง่ายๆที่ทำให้คุณสวยได้อย่างมั่นใจแบบจอย เพียงแค่แต้มเนื้อซีซีครีมเล็กน้อย บนแก้ม คาง จมูก และหน้าผาก และเกลี่ยเบาๆให้ทั่วใบหน้าก่อนแต่งหน้า ด้วยเนื้อครีมที่โปร่งแสงจะช่วยอำพรางจุดด่างดำและรูขุมขน แถมยังควบคุมสีผิวให้สว่างไม่หมองคล้ำ เรียบเนียนติดทนนาน และยังบำรุงด้วยสารละลายคอลลาเจน พร้อมคุณสมบัติป้องกันรังสี UVB ด้วย SPF 30 PA+++ แค่มี NTI Joy One for All หลอดเนี้ยก็สวยได้ตลอดทั้งวันแล้วล่ะค่ะ NTI Joy One for All
เสน่ห์ของผู้ชายอยู่ที่การดูแลตัวเองครับ ผมจึงต้องปกป้องผิวไม่ให้คล้ำเสียจากแสงแดดด้วย MTI Meteo Oil Free Sunscreen SPF 30 ครีมกันแดดเนื้อบางเบา สกัดจากพืชธรรมชาติที่เป็น Oil Control ปราศจากส่วนผสมของน้ำมันและน้ำหอม จึงสบายผิวหน้าไม่เหนียวเหนอะหนะอีกทั้งยังช่วยปกป้องและบำรุงผิวจากลมและแสงแดดที่ทำให้ผิวหยาบกร้านหมองคล้ำและเกิดริ้วรอยก่อนวัย เพราะกีฬากลางแจ้งกับผู้ชายเป็นของคู่กัน แล้วต้องบำรุงด้วย MTI Meteo Multi Fluid เจลบำรุงเพื่อผิวหน้ากระจ่างใส เนื้อบางเบา ซึมเร็วไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยสารบำรุงผิวทั้งโปรตีน สารสกัดจากธรรมชาติและเปปไทด์ด้วยระบบ Multi Function System ที่ให้คุณสมบัติถึง 7 ประการในหนึ่งเดียว แค่นี้ก็มั่นใจ ดูดีได้ พร้อมลุยแล้วล่ะครับ
ง่ายๆ ได้สินค้าราคาประหยัดกว่า 90% ให้คุณได้สัมผัสประสบการณ์ใหม่ในการช็อปสินค้าและ gadget ชั้นนำมากมาย www.easybit.co ช็อปง่ายๆ ได้สินค้าราคาประหยัดกว่า 90% ให้คุณได้สัมผัสประสบการณ์ใหม่ในการช็อปสินค้าและ gadget ชั้นนำมากมาย www.easybit.co.th
เมื่อพักไพร่พลพอหายเหนื่อยแล้ว ก็หาทางไปเมืองจันทบุรี เมื่อไปถึงที่บางกระจะหัวแหวน พระยาจันทบูรณ์ ให้หลวงปลัดมารับ และแจ้งว่า พระยาจันทบูรณ์ ได้จัดที่ไว้ให้ตั้งทำเนียบที่พัก ที่ริมน้ำฟากตรงข้ามเมืองด้านทิศใต้ ห่างจากเมืองจันทบุรี200 เส้น เจ้าตากก็สั่งกองทัพ ให้ยกตามหลวงปลัดไป แต่ยังไม่ทันจะถึงเมืองจันทบุรี ก็มีนายทหารชั้นขุนหมื่นผู้หนึ่ง ซึ่งไม่เห็นด้วยกับแผนอันสกปรกนี้ นำความไปรายงานให้เจ้าตากทราบว่า พระยาจันทบูร คบคิด กับขุนรามหมื่นซ่อง เรียกระดมคนเตรียมไว้ในเมือง จะโจมตีเจ้าตาก เมื่อเวลากำลังข้ามน้ำ เจ้าตาก จึงให้รีบไปห้ามกองทัพ มิให้ตามหลวงปลัดไป แต่ให้เลี้ยวกระบวนไปทางเหนือ ไม่ข้ามฟากน้ำ ผ่านบ้านชะมูล ให้ตรงไปที่ประตูท่าช้าง ที่ตั้งวัดแก้ว ห่างประตูท่าช้างเมืองจันทบุรีประมาณ5 เส้น พระยาจันทบูรเห็นว่าเจ้าตากไม่ข้ามฟาก ไม่เป็นไปตามแผนของตน ซ้ำกลับมาตั้งชุมนุมพล อยู่ที่หน้าประตูเมืองก็ตกใจมาก จึงรีบสั่งให้ไพร่พล ขึ้นไปรักษาหน้าที่เชิงเทิน แล้วให้ขุนพรหมธิบาล พระธรรมรงครและพวก ออกไปพบเจ้าตาก ขอเชิญให้เข้าไปพบพระยาจันทบุรีในเมือง เจ้าตากจึงสั่งขุนพรหมธิบาลให้กลับไปบอกพระยาจันทบูรว่า พระยาจันทบูรให้พระสงฆ์เป็นทูต ไปเชิญเรามาให้ปรึกษาหารือ เพื่อช่วยกันคิดอ่านกู้กรุงศรีอยุธยา เราเข้าใจว่า เป็นการเชื้อเชิญโดยสุจริต จึงได้มาตามประสงค์ ตัวเราเดิม ก็ได้เป็นเจ้าเมืองกำแพงเพชร ถือศักดินามอื่นมียศใหญ่ เป็นผู้ใหญ่กว่าพระยาจันทบูร เมืองกำแพงเพชร เป็นชั้นหัวเมืองโท จันทบุรี เป็นชั้นหัวเมืองตรี ครั้นมาถึงเมือง พระยาจันทบูร ก็มิได้ออกมาหาสู่ต้อนรับ ตามฉันผู้น้อยกับผู้ใหญ่ กลับเรียกระดมคนเข้าประจำรักษาหน้าที่เชิงเทินและคบหาขุนรามหมื่นซ่อง ซึ่งได้ทำร้ายเราถึงสองคราวไว้เป็นมิตร พระยาจันทบูร ทำเหมือนหนึ่งว่า เป็นข้าศึกกับเราดังนี้ จะให้เราเข้าไปหาถึงในเมืองอย่างไร ถ้าจะให้เราเข้าไป ก็ให้พระยาจันทบูรออกมาหาเราก่อน หรือมิฉะนั้น ก็จงส่งตัวขุนรามหมื่นซ่องออกมา ให้มาทำสัตย์สาบาน ให้เราวางใจได้ก่อน ถ้าทำเช่นนั้นแล้ว เราก็จะเห็นความสุจริตของพระยาจันทบูร จะรักใคร่นับถือกัน เหมือนเป็นพี่เป็นน้องกันต่อไป ขุนพรหมธิบาลนำความเข้าไปบอกพระยาจันทบูร จึงใช้ให้พระธรรมลงพรกับพวก นำอาหารออกมามอบให้ แล้วให้พระสงฆ์สี่รูปมาเจริญพร พร้อมทั้งชี้แจงว่า พระยาจันทบูร ให้เชิญแขกเข้าไปในเมือง เจ้าตากจึงตอบว่า เมืองจันทบุรี ไม่มีคฤหัสถ์แล้วหรือ จึงใช้แต่สมณะดังนี้ ความเรื่องนี้โยมก็ได้สั่งไป แก่ขุนพรหมธิบาลแล้ว นิมนต์ผู้เป็นเจ้า จงไปบอกแก่พระยาจันทบูรว่า ไอ้ขุนรามหมื่นซ่อง มันยุโยงพระยาจันทบูร จะฟังถ้อยคำอ้ายเหล่านั้น ก็จะเสียที ที่รักเอ็นดูกัน ถ้าพระยาจันทบูรตั้งอยู่ในสัตว์ จะเป็นมิตรไมตรีต่อกัน ก็จงส่งขุนรามหมื่นซ่อง ออกมาทำสัตย์ต่อโยมเถิด พระสงฆ์ก็เจริญพร แล้วลากลับไปแจ้งข้อความ พระยาจันทบูร จึงใช้หลวงปลัดออกมาบอกว่า ซึ่งพระยาจันทบูร จะไม่ตั้งอยู่ในสัตว์สวามิภักดิ์นั้นหาไม่ได้ จะใคร่ส่งขุนรามหมื่นซ่องออกมาถวาย แต่คนทั้งสองนั้น กลัวพระราชอาญา ด้วยตัวเป็นคนผิด เจ้าตากจึงกล่าวว่า พระยาจันทบูร มิได้ตั้งอยู่ในสัตว์ ไม่ยอมเป็นไมตรีด้วยเราแล้ว เห็นว่าขุนรามหมื่นซ่องจะป้องกันเมืองไว้ได้ ก็ให้ตกแต่งบ้านเมืองให้มั่นคงเถิดเราจะตีเอาให้จงได้ ฝ่ายพระยาจันทบูรเห็นว่า รีพลของตนมีมากกว่าเจ้าตาก ก็ให้ปิดประตูรักษาเมืองมั่นคงไว้ เจ้าตากนั้นได้ถลำตัวเข้าไปตั้งอยู่ชานเมืองข้าศึก และในเมืองก็มีกำลังมากกว่า หากล่าถอยออกไปเมื่อใด ก็อาจจะถูกล้อมไล่ตีสกัดได้ เพราะเหตุเป็นถิ่นของข้าศึก ครั้นจะตั้งทัพอยู่อย่างนี้ต่อไป ก็ไม่มีเสบียงอาหาร พิจารณาด้วยอุปนิสัยความเป็นนักรบ เห็นมีทางเดียว คือชิงเข้าตีข้าศึกก่อน จึงจะไม่เสียที จึงเรียกนายทัพนายกอง แล้วสั่งว่า เราจะตีเมืองจันทบุรีในค่ำวันนี้ เมื่อกองทัพหุงข้าวเย็นกินเสร็จแล้ว ทั้งนายไพร่ ให้เททิ้งอาหารที่เหลือ และต่อยหม้อเสียให้หมด หมายไปกินข้าวเข้าด้วยกันที่ในเมืองเอาพรุ่งนี้ ถ้าตีเอาเมืองไม่ได้ในค่ำวันนี้ ก็จะตายเสียด้วยกันให้หมดทีเดียว ด้วยความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวของเจ้าตาก ซึ่งนายทัพนายกอง ต่างได้เคยเห็นอาญาสิทธิ์ จึงไม่มีใครกล้าขัดขืน และด้วยหลักจิตวิทยา ที่เจ้าตากนำมาใช้ในการสร้างกำลังใจอันห้าวหาญเด็ดเดี่ยว ให้แก่ไพร่พลทุกท่วนหน้า ต่างมุ่งมั่นอยู่แต่ว่า จะต้องยึดเมืองจันทบุรีให้ได้ มิฉะนั้น ก็จะต้องอดตาย พอตกค่ำ เจ้าตาก็กะเกณฑ์ทหารไทยจีนลอบซุ่มอยู่ ให้คอยฟังเสียงปืนสัญญาณเข้าปล้นเมืองให้พร้อมกัน เมื่อตระเตรียมการพร้อมแล้ว พอได้เลิก เวลา3 นาฬิกา เจ้าตาก็ขึ้นช้างพังคีรีบัญชร โปรดให้หลวงพิชัยอาสา ทหารผู้ไว้ใจ ชุมพลทหารหน้าช้างพระที่นั่ง และสั่งให้ยิงปืนสัญญาณเข้าปล้นพร้อมกันทุกด้าน เจ้าตาก็ขับช้างที่นั่งเข้าพังประตูเมือง พวกในเมือง ระดมยิงปืนน้อยใหญ่ออกมาเป็นอันมาก นายท้ายช้าง เกรงลูกปืนจะมาถูกเจ้าตากเป็นอันตราย จึงเกี่ยวช้างให้ถอยออกมา เจ้าตากขัดใจชักดาบ หมายจะฟันนายท้ายช้าง นายท้ายช้างตกใจร้องขอชีวิตไว้ แล้วขับช้างเข้ารื้อบานประตูเมืองพังลง พวกทหารก็กรูกันเข้าเมืองได้ พวกในเมืองรู้ว่าเจ้าตาเข้ามาในเมืองได้ ต่างก็ตกใจ ละทิ้งหน้าที่ พากันแตกหนีกระจัดกระจาย ตัวพระยาจันทบูร พาครอบครัวลงเรือหนีไปทางเมืองบันทายมาศ เมื่อเจ้าตากตีเมืองจันทบุรีได้ วันนั้นเป็นวันอาทิตย์แรม3 ค่ำ เดือน 7 ปีกุล นพศก จุลศักราช 1129 ตรงกับวันที่ 14 เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2310 เป็นช่วงเวลาที่เสียกรุงศรีอยุธยาให้แก่พม่าแล้ว2 เดือน เจ้าตากเข้าเมืองจันทบุรีแล้ว ก็เกลี้ยกล่อมผู้คน ให้กลับคืนมาสู่ภูมิลำเนาตามเดิม ได้แสดงความเมตตาปราณี ให้เป็นที่ปรากฏอย่างกว้างขวาง มิได้ถือโทษ ผู้ที่ได้เป็นศัตรูต่อสู้มาแต่ก่อน ครั้นจัดการบ้านเมืองจันทบุรีให้เรียบร้อยดังเดิมแล้ว จึงยกกองทัพ ออกจากเมืองจันทบุรี โดยทางสกลมาก ไปถึงเมืองตราด พวกกรมการเมืองและราษฎร พากันเกรงกลัว ยอมอ่อนน้อมโดยดีทั่วกันทั้งเมือง ไม่มีใครคิดต่อสู้เลย เมื่อเกลี้ยกล่อมอาณาประชาราษฎร์ให้อยู่เย็นเป็นสุขแล้ว ได้ทราบข่าวว่า สำเภาจีน มาทอดทุ่นอยู่ที่ปากน้ำเมืองตราดหลายลำ จึงให้ข้าหลวง ไปพาตัวนายสำเภาเข้ามาโดยดี พวกจีนสำเภาก็หาฟังไม่ กลับระดมยิงกองเรือเจ้าตาก การต่อสู้ดำเนินไปประมาณครึ่งวัน เจ้าตากก็สามารถยึดสำเภาจีนไว้ได้ทั้งหมด ได้ทรัพย์สิน และเครื่องบริโภค มาเป็นกำลังกองทัพเป็นอันมาก เจ้าตากจัดการบ้านเมืองตราดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็กลับขึ้นมาตั้งอยู่ณเมืองจันทบุรี นับแต่นั้นมา เจ้าตาก ก็มีอำนาจสิทธิ์ขาดตลอดหัวเมืองชายฝั่งทะเลตะวันออกทั้งหมด และตระเตรียมการ ที่จะเข้ามาทำสงคราม เพื่อกู้กรุงศรีอยุธยาต่อไป ขณะที่เจ้าตากตีเมืองตราดนั้น ประจวบกับเป็นฤดูฝน มรสุมลงทางทะเลตะวันออกจำต้องหยุดยั้งการรบพุ่ง แต่เจ้าตาก ก็หาได้หยุดนิ่งอยู่โดยเปล่าประโยชน์ไม่ สั่งให้ลงมือต่อเรือรบ และรวบรวมเครื่องศาสตราวุธยุทธภัณฑ์เอาไว้ เพื่อแผนการกู้ชาติจากพม่า ในฤดูแล้งหน้าต่อไป ทั้งนี้เพราะเจ้าตาก พิจารณาเหตุการณ์บ้านเมืองอย่างลึกซึ้ง ด้วยในเวลานั้น มีผู้ตั้งตัวเป็นใหญ่หลายหัวเมืองด้วยกัน ถ้าใครจะเป็นใหญ่ให้ได้ทั่วประเทศ จะต้องทำลายอำนาจพม่าที่มีอยู่ในเมืองไทยให้ได้เสียก่อน และจะต้องปราบก๊กอื่น ให้อยู่ในอำนาจอย่างหนึ่งด้วย เจ้าตากเห็นว่า จะต้องรีบกระทำให้เป็นผลสำเร็จเด็ดขาด ก่อนที่ก๊กอื่นๆจะลงมือ จึงมุ่งหมาย ที่จะยกกำลังมาชิงเอาพระนคร อันเป็นราชธานีให้ได้ก่อนก๊กอื่น เจ้าตากทุ่มเทกำลังกายกำลังใจให้ทหาร และผู้คนที่เข้าร่วมสวามิภักดิ์ มีการต่อเรือด้วยความขมักเขม้น จนสามารถต่อได้เป็นจำนวนถึง100 ลำ ทั้งรวบรวมกำลังชายฉกรรจ์ที่เป็นคนไทย และคนจีนได้ประมาณ 5,000 คนเศษ นอกจากนี้ ยังมีข้าราชการในพระนคร ที่หลบหนีพม่าเข้ามาร่วมด้วยหลายคน เช่นหลวงศักดิ์ นายเวรมหาดเล็ก นายสุกินดา หรือนายบุญมามหาดเล็กหุ้มแพร ต่อมาจึงได้เป็น กรมพระราชวัง บวรมหาสุรสิงหนาถ ในรัชกาลที่หนึ่ง ราชจักรีวงศ์เป็นต้น ครั้นถึงเดือน 11 นพศก จุลศักราช 1129 ตรงกับเดือนตุลาคมพุทธศักราช 2310 สิ้นฤดูมรสุมแล้ว เจ้าตาก ก็ยกกำลังกองทัพเรือ ออกจากเมืองจันทบุรี นายทองอิน ซึ่งพม่าตั้งให้รักษากรุงธนบุรี หรือว่าเจ้าตากยกกองทัพเรือเข้ามาทางปากน้ำก็ให้คนรีบไปบอกแก่สุกี้พระนายกอง แม่ทัพ
ครับและนี่นะครับเรื่องราวของวีรกษัตริย์ไทยอีกพระองค์หนึ่งนะครับวีรกษัตริย์แห่งกรุงธนบุรี พระเจ้าตากสินมหาราชนั่นเองนะครับเรื่องราวของท่านนั้นชวนติดตามท่านผู้ชมหาซื้อเอาไปดูเอาไปศึกษาได้แล้วนะครับที่บ้านของคุณง่ายๆแค่นี้เองนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนรายการดีๆอย่าง GM Discovery นะครับที่เอื้อเฟื้อสารคดีดีๆ เยี่ยมๆมาให้เราได้ติดตามชมกันทางช่อง 8 TC ทีวีพูดได้ รวมทั้งผลิตภัณฑ์จาก MTI เครื่องสำอางดีๆ ในความภาคภูมิใจของคนไทย คิดจะหาคิดจะซื้อครั้งใดลองคลิกเข้าไปดูได้เลยที่ www.trendyshop.co นะครับถ้าอยากจะได้กล้องวงจรปิด อุปกรณ์ไฟฟ้า เก๋ๆสายไฟรางไฟแล้วก็ลองคลิกเข้าไปดูได้เลยที่ www.ebigthailand.com นะครับแล้วก็ขอเสนอเว็บไซต์ใหม่ๆ ที่ท่านผู้ชมน่าจะเข้าไปเล่นดูนะครับ www.easybitthai.co.th นั่นเองนะครับ เว็บไซต์ดีๆที่ท่านผู้ชมสามารถที่จะซื้อหรือว่าประมูลสินค้าได้ในราคาเพียงแค่ 20% เท่านั้นเองถูกมากนะครับอย่าง iPhone 4S ตอนนี้นี่ในเว็บไซต์นี้แรงมากๆทีเดียวนะครับมีคนซื้อไปได้ราคาเพียงแค่ 2,000 บาท ไม่แพงเลยนะครับถ้าอยากจะได้อยากจะรู้เรื่องราวดีๆลองคลิกเข้าไปดูได้เลยนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับติดตามรายการของเราได้ใหม่ในเวลาเดียวกันนี้ทางช่อง 8 TC TV พูดได้กับผมวิทย์รัตนโกสินทร์วันนี้ต้องลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ
แผ่นดินนี้ มีเรื่องราวเล่าขาน เป็นแผ่นดินแห่งตำนาน ให้ลูกหลานจดจำ
รัตนโกสินทร์ศูนย์รวมพระเครื่องรัตนาจารย์ทั่วประเทศ รับจัดหาพระเครื่องพระเหรียญคณาจารย์ตามที่คุณต้องการ รับทำพระเครื่องในดีไซน์ของงานจิวเวลรี่ พระแท้ดีชัวร์ต้องรัตนโกสินทร์รับประกันคุณภาพโดยวิทย์รัตนโกสินทร์ สนใจโทรหาเราสิครับโทร 0858569592 0858569592
พบความยิ่งใหญ่ สุดยอดสารคดีพันธ์ไทย GM ที่ครอบคลุมทุกเครือข่าย ประวัติศาสตร์ชาติพันธุ์ ตำนานย้อนรอยขอม ห้าอรหันต์ทองคำ ศิลปะวัฒนธรรม ท่องเที่ยว เย่อปลากีฬากลางแจ้ง อุทยานการเรียนรู้สื่อการศึกษา และการ์ตูน ครบทุกมิติ หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำและร้านขาย VCD ทั่วประเทศ
สวัสดีค่ะ พี่เบนนี่ค่ะ พบกับรายการบ้านการ์ตูนและ ผมไทเกอร์จีมอนครับค่ะ เราทั้งสองคนจะมาพบกับน้องๆทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ เวลา8 นาฬิกาถึง8 นาฬิกา 30 นาทีพี่ไทเกอร์จีมอนมีอะไรมาสอนน้องๆ เรามีเนื้อหาสาระดีๆมาฝากกันครับน้องๆ ส่วนพี่เบนนี่ล่ะครับ พี่เบนนี่ก็จะพาน้องๆไปผจญภัยกับพี่โกะและของเพื่อนนะคะ ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ที่นี่ที่ TCC TV พูดได้ช่อง 8 ค่ะ เจอกันครับ บ๊ายบาย
สงสัยใช่ไหมล่ะคะทำไมผิวหน้าจอยถึงได้สวยใสเรียบเนียนตลอดทั้งวัน เข้ามาใกล้ๆสิคะจอยมีเคล็ดลับจะบอก ทุกอย่างอยู่ในหลอดนี้ค่ะ เพียงขั้นตอนง่ายๆที่ทำให้คุณสวยได้อย่างมั่นใจแบบจอย เพียงแค่แต้มเนื้อซีซีครีมเล็กน้อย บนแก้ม คาง จมูก และหน้าผาก และเกลี่ยเบาๆให้ทั่วใบหน้าก่อนแต่งหน้า ด้วยเนื้อครีมที่โปร่งแสงจะช่วยอำพรางจุดด่างดำและรูขุมขน แถมยังควบคุมสีผิวให้สว่างไม่หมองคล้ำ เรียบเนียนติดทนนาน และยังบำรุงด้วยสารละลายคอลลาเจน พร้อมคุณสมบัติป้องกันรังสี UVB ด้วย SPF 30 PA+++ แค่มี MTI Joy One for All หลอดเนี้ยก็สวยได้ตลอดทั้งวันแล้วล่ะค่ะ MTI Joy One for All